เคยไหมไปเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วซื้อกลับมางง ชิปหายแล้วทำยังไงดี เนี่ยแม่งเป็นปัญหาปัญหาของคุณจะหมดไปครับ
สูตรการอุ่นอาหารเวฟเซเว่นง่ายๆที่บ้าน
เคยไหมไปเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วซื้อกลับมางง ชิปหายแล้วทำยังไงดีนะครับมาอ่านปุ๊บสายตายาวอีกมองไม่ค่อยเห็นอีก นะครับเนี่ยแม่งเป็นปัญหาปัญหาของคุณจะหมดไปครับเอามีดมาเจาะให้ยับ คุณจะกินไก่ต้มจืดเมื่อกี้คุณก็ไปใส่กับมัน
อันนี้ต้องครอบโดมเหรอครับ
ไม่ต้องครอบครับเพราะมันมีซีลอยู่แล้วตัวซีลมันอะลักไอน้ำมาอยู่แล้วนะครับ อันนี้แตกต่างกันตรงไหน ฝาแม่งครอบมาเลยวิธีการนะครับเขาให้ใส่ไปอย่างนี้เลยอย่าแกะออกมานะเห็นไหมแห้งๆอย่างนี้อย่าแกะออกมานะใส่ไปเลยนะครับแต่ตอนนี้มันเต็มอยู่แต่ตอนนี้มันเต็มอยู่เดี๋ยวใส่ให้แป๊บหนึ่งอันนี้ใส่ไปสองนาทีครึ่งตามเขาบอก
ของเซเว่นแบบมีใสๆหรือว่าฝาทึบอันไหนมัน โอเค
มันไม่เหมือนกันใสๆของ เซเว่น อีเลฟเว่น คือ chill food chill คือการทำให้เย็นแล้วแข็งเองไม่ใช่ frozen อันนั้นเรียกว่า frozen food
แช่แข็งมา
แช่แข็งมา chill คือแช่ไว้ในอุณหภูมิความเย็นนะครับความเย็นเหมือนตู้เย็นบ้านเราอย่างเงี้ยห้าองศาแต่ไม่เกินลบสองอ่าแต่ไอ้พวก frozen เนี่ยเวลาเขาขนส่งเนี่ยเขาต้องลบยี่สิบห้ามาเลยนี่เขา chill มาเป็น chill product มันจะอยู่ได้แค่เจ็ดวัน shelf life มันก็คือชีวิตมันมีเจ็ดวันไอ้นู่นอ่ะสิบห้าวันถึงสามสิบวันมาแล้วร้อนเลย แกะโอ้โห โอ้ย ร้อนมากอันนี้ <laughs> ผู้ตกใจโอ้ยดู เห็นไหม ซื้อพวกโบโลน่าพริกต่างๆเนี่ยของเซเว่นรู้ไหมว่าถุงของเขาอ่ะของทาง ซี พี เอฟ เนี่ยเขาจัดการมาแล้วว่าให้เวฟได้เลยแต่ถ้าจะเวฟต้องตัดปากถุงก่อนเพื่อไม่ให้เป็นการระเบิดของมันแต่อีกวิธีหนึ่งที่ทำได้และทำให้มันไม่เค็มนะก็คือการต้มน้ำแบบเมื่อกี้แล้วใส่ไปทั้งถุงเลยไม่ต้องตัดปาก indirect heat ครับต้มน้ำให้สุกนี่ครับใส่เข้าไปเลยครับ อ่ะอันนี้ตัว frozen เขานะครับที่ออกมาแล้วตามเขาบอกเลย หลังจากเทปนี้ที่คุณดูไปเก่งอุ่นซะนะนี่ลิงไซส์หน่อยลิงไซส์หน่อย อ่ะนี่คือ indirect อุ่นแล้วนะนี่อุ่นแล้วนะ เห็นไหมเนี่ยแค่นี้เราก็กินได้แล้วแต่ถามว่าถ้าไม่มีล่ะไมโครเวฟก็ช่วยคุณได้ใส่เข้าไปวิธีการนะเจาะอย่างนี้เลยปึ๊ดนี่นะครับ ทำแค่นี้พออย่าทำทั้งถุงนะนะครับใส่เข้าไปไม่ต้องเอาฝาครอบก็ได้นะ ปิดประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนี่ เรียบร้อยครับผมคุณก็ได้กินโบโลญญาร้อนๆนุ่มๆนะครับโดยที่มันไม่เค็มเลยแล้วขอบมันจะไม่ไหม้ด้วยปกติเวลาเราเข้าไมโครเวฟขอบมันจะเป็นด้านๆด้านๆด้านๆกระด้างนี่ไม่กระด้านมาแล้วครับผม พอเวลาเราทำด้วยไมโครเวฟมันจะเป็นแบบนี้ครับความไหม้เห็นไหมครับ ความไหม้เห็นไหมแล้วเวลากินเนี่ย มันเค็มหน่อยนะครับแต่เรามี indirect อยู่อ่าร้อนครับมันร้อนนะอืมอร่อยมากจะมาบอกว่าเฮ้ยดูเชฟแล้วก็บ้านผมไม่มีเตาทำไงก็เข้าไมโครเวฟไปน้องวิธีการของแห้งแบบนี้เข้าไมโครเวฟนี่เป็น trick ของแห้งจะเอาใส่เข้าไปนะครับแล้วอยากให้มันชุ่ม เอาแก้วเล็กๆใส่น้ำแล้ววางไว้ข้างๆของคุณครับของคุณจะชุ่มชื้นเดี๋ยวไอน้ำที่มันเกิดจากความเดือดของไมโครเวฟเนี่ยมันจะช่วยคุมทั้งตู้เองวันนี้ผมหวังว่าเทปนี้จะทำให้คุณเก่งขึ้นอีกเมื่อคุณเก่งขึ้นส่งคอมเมนต์มาถามผมวันนี้ไปแล้วครับถ่ายหลายเทปแล้วเหนื่อย เจอกัน แล้วก็เดินไปงงๆกูก็เดินไปตรงนี้ที่เดิมนะแต่ก็ชนกำแพงแล้วก็เดินกลับมึงก็ไม่ห้ามกันด้วย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube เชฟหน้าหมี และกด Follow เพจเชฟหน้าหมีด้วยนะคะ